วันนี้มุกพามากินหมูกระทะ ร้านก็คือลึกลับอีกแล้วค่ะ ร้านบ้านยายหมูกระทะและปลาเผา อยู่แถวแถวประชาอุทิศทุ่งครุนะคะ หมูกระทะก็จะสั่งมาเป็นชุดๆแบบนี้ เขาก็มีหลายขนาดให้เราเลือกนะคะ จะไม่ได้มีแต่หมูกระทะอย่างเดียวอย่างอื่นก็มีเหมือนกัน มุกสั่งเป็นชุดกลางมาค่ะ กิน2คนกับเด็กอีก1คนก็อิ่มอยู่นะคะ ความจริงเขาก็จะมีตับด้วยนะ แต่ว่ามุกขอเปลี่ยนเป็นหมูแทนแล้วก็จะมีวุ้นเส้นไข่ ผัก น้ำจิ้ม เขามีมะนาวแบบให้เราบีบเลยนะคะ อันนี้คือมุกชอบมาก น้ำจิ้มเขาถือว่าอร่อยนะ ถ้าถามถึงเรื่องของรสชาติหมูกระทะมุกก็ว่าอร่อยนะคะ มุกก็ว่าทำไมร้านเขาไม่ค่อยมีคน พอลองเดินไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ร้องอ๋อเลยค่ะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบซุ้มๆเนอะ ส่วนใหญ่คนเขาก็จะมากินข้างหลังกันค่ะ แต่ว่ามันเสียอย่างหนึ่งสำหรับมุกนะ คือไม่รู้ว่ามุกนั่งตรงที่มันลมแรงไปหรือเปล่า กระทะเขาเนี่ยจะไหม้เร็วมากนะคะ แต่ว่าจุดนี้นะคะ ก็ขอเขาเปลี่ยนได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนกระทะให้เรา ถือว่าบริการดีนะคะ มื้อนี้มุกสั่งเป็นเซตกลางรวมน้ำเปล่า1ขวด น้ำแข็ง1ถัง ก็เบ็ดเสร็จแล้ว 429 บาทค่ะ อิ่มกำลังดีด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้กินจุมาก ใครสนใจร้านก็จะอยู่ในซอยประชาอุทิศ 90 เข้ามาเรื่อยๆ พอเลยวัดคลองสวนมานะคะ ร้านก็จะอยู่ทางขวามือค่ะ